สวัสดีครับ ช่วงนี้ประเทศไทยประกาศเข้าสู่หน้าฝนเต็มรูปแบบ ในคลิปวิดีโอนี้เรามาเพาะต้นกล้ามะม่วงจากเมล็ดกัน เอาไว้ปลูกหน้าฝนนะครับ อันที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรหรอก เพียงแค่เราเอามะม่วงสุกเนี่ยไปฝังดิน มันก็งอกขึ้นมาแล้ว แต่เรามาดูวิธีการชัดๆกันนะครับ อันนี้คลิปนี้เนี่ยคือผมต้องการเพาะเมล็ดมะม่วงเนี่ยเอาไว้เสียบยอดเพื่อจะเปลี่ยนสายพันธุ์ เราหามะม่วงสุกสายพันธุ์อะไรก็ได้นะครับ เอามาเฉือนเอาเนื้อออกเหมือนในคลิปนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำออกนิดนึง ผมจะเอาไปตากแดดไว้สักหนึ่งแดดนะครับ เพราะว่าเวลาเราเฉือนเอาเมล็ดข้างในเนี่ยมันจะง่าย เสร็จแล้วเราก็มาเฉือนเอาเปลือกที่หุ้มเมล็ดออกนะครับ ค่อยๆเฉือนเหมือนในคลิปนี้เลยทีนี้เราก็แกะเอาเมล็ดข้างในออกมา เพื่อจะนำมาเพาะนะ จากนั้นเราก็คว่ำเมล็ดมะม่วงเนี่ยเสียบลงไป เหมือนในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะหยุดภาพให้ดูนะฮะ ให้คว่ำเมล็ดมะม่วงในลักษณะนี้นะ ก็ดูผลมะม่วงจริงๆตามคลิปนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ดินกลบนิดนึง ไม่ต้องให้มันแน่นเท่าไหร่นะ สุดท้ายก็รดน้ำตามให้ดินมีความชุ่มชื้น แค่นี้เองครับ ประมาณ สิบ วันเนี่ย มันก็จะงอกขึ้นมา ที่ผมทำคลิปนี้เนี่ย เพราะว่าผมมีมะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่เป็นมะม่วงพันธุ์ดีนะ ผมก็เลยเอามะม่วงสุกพันธุ์โชคอนันต์เนี่ยมาเพาะเมล็ด เพราะว่าช่วงนี้มันออกเยอะ มันมีมะม่วงสุกเยอะ ผมต้องการที่จะเปลี่ยนยอด ก็คือเอาต้นตอตัวเนี้ยไปไว้สำหรับเปลี่ยนยอดให้เป็นมะม่วงเขียวใหญ่ ซึ่งต้องรอในคลิปหน้า ขั้นตอนการเสียบยอดเนี่ยผมก็จะทำออกมาในคลิปวิดีโอหน้า ให้ต่อเนื่องกันไป ต้องรอให้เมล็ดมะม่วงเนี่ยมันงอกออกมาแล้วเป็นต้นที่สมบูรณ์นิดนึงมีขนาดเท่าดินสอ โอเคครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆ ฝากไว้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ